สองวิธีทำเพจยังไงให้ได้ หก หลักต่อเดือน วันนี้นะหลายคนที่ออกมาทำออนไลน์ก็สงสัยว่าทำเพจแล้วทำคอนเทนต์แล้วเนี่ยจะสามารถหารายได้หลักแสนต่อเดือนได้จริงหรอ โค้ชยูริเป็นคนหนึ่งที่ออกมาทำเพจ ออกมาทำคลิป ออกมาสร้างตัวตนไม่นาน ก็สามารถสร้างรายได้ หก หลักต่อเดือนได้ รวมๆแล้วตอนนี้ สี่ เดือนเนี่ยสามารถสร้างรายได้กว่าครึ่งล้านไปแล้ว และโค้ชยูริมี สอง เทคนิคสำคัญที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างรายได้ หก หลักต่อเดือนได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ก็คือคุณเนี่ยต้องมีความชัดเจนนะคะว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไหนค่ะ ความชัดเจนของคุณจะทำให้คนสนใจแล้วก็อยากติดตามคุณค่ะ แล้วสุดท้ายอะค่ะ เมื่อเขาสนใจอยากติดตาม และคุณผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมา เขาก็จะอยากตัดสินใจที่จะเรียนกับคุณค่ะ ข้อสองค่ะ ก็คือคลิปหรือคอนเทนต์ที่คุณสร้างออกมานะคะ จะต้องโดดเด่นและแตกต่าง ไม่ใช่โดดเด่นและแตกต่างธรรมดา ถ้าจะให้ดีค่ะ ก็คือมันต้องบอกเล่าเรื่องราวของคุณ แสดงความเป็นตัวตนของคุณอย่างชัดเจนออกมาค่ะ และสิ่งนี้นะคะ โค้ชยูริมีสอนไว้ในคอร์ส เปลี่ยนไวรัลคลิปให้เป็นบัญชีเงินล้าน คอร์สที่ไม่ได้สอนให้คุณทำไวรัลคลิปนะ แต่จะเอาหลักการของการทำไวรัลคลิปมาทำให้คลิปของคุณน่าสนใจ แล้วให้ตัวคุณน่ะเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจคนดูได้แบบง่ายๆเลยค่ะ และสิ่งนี้นะคะทำให้คลิปของโค้ชยูริส่วนใหญ่แล้วแตกต่างจากคนอื่นค่ะทำให้มีคนมากมายนะ ตัดสินใจมาลงเรียนกับโค้ชยูริบางครั้งเพราะคลิปคลิปเดียวโค้ชยูริสามารถหารายได้ถึงหลักแสนได้เลยค่ะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากสร้างรายได้ อยากโดดเด่น อยากแตกต่างในโลกออนไลน์ ทักมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นได้ค่ะ วันนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็ม หกพันเก้าร้อย บาท บอกเลยว่าเนื้อหาของคอร์สนี้เข้มข้นมาก และราคาก็จะปรับขึ้นตามความเข้มข้นของเนื้อหาค่ะ ถ้าคุณอยากโดดเด่นและแตกต่าง ตัดสินใจทันทีทักมาได้ค่ะ ที่ ไลน์ at coachyuri แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย